จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ เอ่อไม่มีธาตุลมนะ แล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ เด่นเด่นก็มีเป็น Tower วันอังคารนะคะ Wheel of Fortune วัน พฤหัสนะคะแล้วก็ The Sun ล่างขวาเลยนะคือ วันอาทิตย์นะก็ขาดธาตุลมอย่างเดียวนะแล้วก็เด่นอังคารพฤหัสอาทิตย์นะคะ จากหน้าไพ่นะก็ เขายังมี passion กับคุณอยู่เลยนะ เดี๋ยวจะมีการเดินทางมาหากระทันหันไม่ทันตั้งตัวได้นะ ดูจากแถวซ้ายนะลงมาล่างได้นะ อ่าก็จะเห็นว่าหนึ่งไม้นะจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ยังมีความพิศวาสหลงใหลมี passion อยู่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น King of Wands นะอ๋อ Knight of Wands ค่ะเขาจะเดินทางมาหาคุณนะ ด้วยความที่เรียกว่าคิดถึงหรือโหยหาอะไรก็ตามนะคะ Tower อาจจะเป็นคนที่ เคยมีเรื่องจบกระทันหันจับโป๊ะอะไรกันก็ได้นะ หรือว่าคราวนี้เขาจะมาหาคุณแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะ ซ้ายล่างคือ Tower นะ แล้วก็ เอ่อไปที่หกไม้นะคะแถวสองนะหกไม้นี่ก็เรียกว่าเขา น่าจะมีชัยชนะความสำเร็จมีข่าวดีมาแจ้งมาบอกคุณนะอาจจะไพ่ใบนี้เป็นไพ่สู่ขอแต่งงานได้เหมือนกันนะหกไม้นะแล้วก็ขยายด้วยสองถ้วยนะยัง มีความเป็นคู่รักรักอยู่นะแล้วก็ยังมี ความที่รู้สึกว่าอยากจะเห็นคุณเป็นครอบครัวของเขานะเพราะว่าสิบเหรียญนะคะแถว ล่างนะก็อย่างที่บอกครับปุบปับมากระทันหันไม่ทันตั้งตัวแล้วก็มีไพ่ของการกำชัยชนะมานะหกไม้ก็จะมาพิชิตใจเอาชนะใจอีกครั้งหนึ่งนะเป็นไพ่สู่ขอแต่งงานด้วยนะแล้วก็ มีสิบเหรียญข้างล่างนะคะก็คือมีความ เรียกว่าเอ่อ จะมีความเป็นครอบครัวกันอยู่นะเขามองคุณเป็นทั้งคู่รักและครอบครัวนะเป็นไพ่ขอแต่งงานได้ด้วยนะเพราะว่าหกไม้มาขยายด้วยสองถ้วยกับสิบเหรียญค่ะ ซึ่งปลายทางจะได้เป็นครอบครัวกันนะคะ ส่วนเจ็ดถ้วยนะตอนนี้เขามีโปรเจกต์เยอะหรือคิดมากคิดเยอะอยู่นะแถวสามนะ เจ็ดถ้วยมาลบเก้าถ้วยนะเจ็ดลบเก้านะคะก็เหลือสองถ้วยเป็นไพ่ความรักนะก็คือเป็นคู่รักกันนั่นเองนะคะเจ็ดถ้วยอาจจะเคยมีตัวเลือกเยอะหรือมี โปรเจกต์คิดมากคิดเยอะเรื่องคุณนะ แล้วก็อดีตก็อาจจะเป็นคนที่ เอ่อโสดโสดแล้วคนเข้าหาเยอะเจ้าชู้หวานมีเสน่ห์นะไอตัวเก้าถ้วยนะจะเห็นอยู่นะเรียกว่าสำมะเลเทเมาเลยนะแต่เมื่อ โชคชะตามานะ Wheel of Fortune มาก็จะมีอะไรดีขึ้นนะในแถวสามนะเขาก็จะมีการเรียกว่าเคลียร์พลังงาน energy นะที่เคยสำมะเลเทเมาก็จะดีขึ้นนะเพราะว่าจะ เริ่มคิดที่จะมีครอบครัวแล้วลงเอยแล้วนะคะส่วนแถวขวานะ Queen of Wands เนี่ยนะคะเป็นคนที่คุณรู้จักกันจากการทำงานนะคุณอาจจะ Queen of Wands นะเคยเป็นคนที่ไม่มีสถานะนะ แต่ว่าณ จุดหนึ่งนะที่คุณเคยหันหลังให้เขาไปกันนะกับคนที่คุณเคยหันหลังไปนะสามไม้นะ จบด้วย The Sun นะจะมีทางสว่างสดใสหรือสมหวังได้นะก็ Queen of Wands เนี่ยเป็นคนที่ไม่ง้อไม่แคร์ใครอยู่แล้วนะเป็น independent นะการที่ คุณหันหลังไปนะคุณอาจจะหันหลังไปเพื่อให้การงานหรือทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะมี The Sun รออยู่นะข้างหน้านะคะสำหรับ คนบางคนนะถ้า Queen of Wands ถ้าเกิดว่าคุณหันหลังให้กับเขาไปแล้วนะอนาคตคุณก็ยังมี อะไรที่สดใสอยู่นะเพราะมี The Sun ขยายนะหรือคุณอาจจะได้แต่งงานตามสามแถวแรกก็ได้นะที่ว่ามันจะมีกงล้อโชคชะตาเปลี่ยนแปลงก็จะ มีอะไรดีขึ้นนะซึ่งจะมีการปรับปรับกระทันหันด้วยนะเพราะว่ามีทั้งสองถ้วยกับสิบเหรียญนะจะ เอ่อมีการลงเอยเป็นครอบครัวกันนะแล้วหกไม้ก็สมหวังได้รับชัยชนะนะหนึ่งไม้เขาก็ยังมี passion กับคุณอยู่ด้วยนะแล้วมี Wheel of Fortune เนี่ยก็อะไรอะไรก็จะดีขึ้นนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ